สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านเด้อจ้า โอ้ยหมู่บ้านก็สวยมากๆเลยค่ะ นี่อยู่บนภูเขาเลยนะคะ ของเมืองอัลบานีค่ะ มีโอกาสก็เลยพากันนั่งรถชมวิวเพลินๆนะคะ
นู่นนะคะ โอ้เกาะนู้นสวยมาก น่าจะมีคนอยู่หรือเปล่า โอ้โขดหินสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อย่างเงี้ยค่ะโขดหินนะเนี่ยมองเห็นไกลๆน่ะใช่ไหม โอ้ เนี่ยค่ะ โอ้ใช่โขดหิน
คือเราจะมาที่เนี่ยบ่อยมากๆเลยนะคะ ในแต่ละครั้งที่มาเนี่ยก็จะมีการบันทึกภาพตลอดแหละ แต่ว่าบางบางครั้งเนี่ยจะเป็นสถานที่เดียวกัน พี่ธนัทก็แค่มองๆนะคะ แต่อันไหนแปลกหูแปลกตา อ้าวเก็บสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งเคยบันทึกภาพไปแล้วครั้งหนึ่งน่าจะจำไม่ผิด <laughs> แต่อันนี้เห็นเป็นเอ้ยทะเลสีครามนะคะ คือสวยอ่ะอ่าก็เลยอดไม่ได้นะคะ ที่จะมาฝากค่ะ
ลมแรงค่ะที่เนี่ยแรงมากขนาดว่าหนาวเลยอ่ะ นู่นนะคะเห็นหาดทรายสวยๆนู่นสีขาวนะคะหาดนะสีขาว เนี่ยภูเขาที่อยู่ตรงนั้นน่ะ อันนั้นน่ะลูกนั้นน่ะเหมือนกับหินเลยเนาะ ใช่อ่ะ โอ้
วันนั้นน่ะหนาวเลยแหละ อากาศในช่วงนั้นนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วออสเตรเลียในช่วงนี้อากาศร้อนค่ะ โดยเฉพาะที่เมืองเพิร์ธนะร้อนมากๆเลย ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ไหล่เขานะคะ แถบขวาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นวิวแม่น้ำเลยนะคะ เป็นวิวชายฝั่งทะเลสีคราม แต่ด้านซ้ายมือก็จะเป็นภูเขาอะค่ะ เราก็จะขับรถเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ใกล้โรงแรมของเรานะคะ โรงแรมนี่เงียบแบบนี้เลยนะคะ ชื่อโรงแรมไอบิ จริงแล้วด้านในเขาสวยมากๆเลยนะ แล้วก็ไม่แพงด้วย แต่บังเอิญว่าพี่ธนัทเนี่ยไปเผลอลบคลิป <laughs> ที่ถ่ายเอาไว้ก็เลยเอามาให้ชมได้แค่นี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ